สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเกตนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการวัดตำแหน่งของข้อมูลของนักเรียนม .หก ค่ะ ไปดูกันเลย เรามาดูในการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ การวัดตำแหน่งของข้อมูลนะคะ จะมีข้อมูลอยู่ สาม แบบนะคะ ประกอบด้วยอ่า quartile นะคะ quartile decile แล้วก็ percentile quartile นะคะ ก็คือจะแบ่งข้อมูลเป็น สี่ ข้อมูล เราจะเขียนแทนด้วยตัว Q พิมพ์ใหญ่แบบนี้ อันนี้คือ quartile จะแบ่งข้อมูลเป็น สี่ ข้อมูล สมมติว่าข้อมูลเนี่ยเป็นเส้น เส้นตรงเส้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งข้อมูลเป็น สี่ โดยใช้จุดก็จะมี สาม จุดนั่นเอง ก็คือข้อมูลจะมี หนึ่ง ช่วง สอง ช่วง สาม ช่วง แล้วก็ สี่ ช่วง แต่ละจุดก็จะเป็นอ่า quartile ที่หนึ่ง quartile ที่ สอง แล้วก็ quartile ที่ สาม นะคะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก อันนี้คือ quartile ต่อมาค่ะเรามาดูอ่าของ decile นะคะ decile ก็คือจะแบ่งข้อมูลเป็น สิบ ช่วงนะคะ ก็จะคือเป็น n ส่วน สิบ decile จะเขียนด้วยตัว D พิมพ์ใหญ่แบบนี้ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ถ้าเป็นส่วน สิบ แสดงว่าแบ่งข้อมูลเนี่ยเป็น สิบ ช่วง เพราะฉะนั้นจะต้องมีทั้งหมด เก้า จุดนะคะ ก็คืออันนี้คือข้อมูลช่วงที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ แต่จุดที่แบ่งก็จะมีแค่ หนึ่ง ถึง เก้า นะคะ อันนี้คือข้อมูลของ decile สุดท้ายค่ะเป็นข้อมูลของ percentile percentile จะมีค่าเป็น n ส่วนร้อยนะคะ n ส่วนร้อย percentile เนี่ยคือจะแทนค่าด้วย p อ่า p พิมพ์ใหญ่นะคะ ตัว p พิมพ์ใหญ่ อันนี้คือ percentile ก็เหมือนกันเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ส่วน หนึ่งร้อย แสดงว่าแบ่งข้อมูลเป็น หนึ่งร้อย ส่วน เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งหมด เก้าสิบเก้า จุดตั้งแต่ พี หนึ่ง จนถึง พี เก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลอยู่อ่าช่วงเดียวกันเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะคะ เราจะหาค่าได้ยังไงอ่าเราลองไปดูนะว่าแต่ละอ่าแต่ละส่วนหรือว่าแต่ละค่าจะเป็นยังไงนะคะ ดูจากตารางดูจากกราฟนี้นะคะ นี่นี่กราฟนี้ การเปรียบเทียบค่านะคะของ percentile decile และ quartile P percentile D decile Q คือ quartile นะคะ โดยที่ตัวบนนะคะ P เห็นไหมลองสังเกตนะคะ P เนี่ยจะแบ่งเป็นทีละ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเนาะเพราะว่าเป็น n ส่วน หนึ่งร้อย ถูกไหม D คือ decile จะแบ่งเป็น สิบ ช่วงของข้อมูลนะคะ มี สิบ ข้อมูล นั่นเองจาก ศูนย์ ถึง สิบ แล้วก็ quartile ก็จะมี สี่ ส่วนก็คือ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะคะ ลองสังเกตดู จุดที่ตรงกันในแต่ละช่วงนะคะ อย่างเช่นเปอร์เซนไทล์ที่ สิบ เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ decile ที่ หนึ่ง เห็นไหมเพราะว่าช่วงมันตรงกันเห็นปะต่อมาเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ เดไซน์ที่สองนั่นเอง ส่วน quartile ที่หนึ่งจะไม่ตรงค่าอาจไม่มีค่าที่ตรงไม่ใช่นะคะ ดูจากเส้นก็คือมันอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นจะมีค่าตรงกับเดไซน์ที่ สองจุดห้า ถูกไหมเพราะมันอยู่ตรงกลางระหว่างสองกับสาม แต่จะมีค่าตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบห้า เพราะมันอยู่ระหว่าง ยี่สิบ กับ สามสิบ ถูกไหมอ่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูไล่มาเรื่อยๆ ที่ตรงกันหมดเลยดูง่ายๆเลยคือเปอร์เซนไทล์ที่ ห้าสิบ จะมีค่าตรงกับเดไซน์ที่ห้า แล้วก็มีค่าตรงกับ quartile ที่สอง จุดตรงกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ดูมาเรื่อยๆ เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ ก็จะเท่ากับเดไซน์ที่หก เปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบ ก็จะเท่ากับเดไซน์ที่เจ็ด ส่วน quartile ที่สาม สังเกต quartile ที่สามนะคะ quartile ที่สามจะไม่ตรงจุดดำของใคร แต่จุดที่มันตัดเห็นไหม เจ็ดกับแปด อยู่ระหว่างเจ็ดกับแปดเนี่ยก็คือ เจ็ดจุดห้า เจ็ดสิบกับแปดสิบก็คือ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้น quartile ที่สามก็จะมีค่าเท่ากับเดไซน์ที่ เจ็ดจุดห้า และเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง อันนี้คือการเปรียบเทียบค่าของเปอร์เซนไทล์ เดไซน์ และ quartile นะคะ โดยที่อย่างที่บอกนะคะ เปอร์เซนไทล์เนี่ยแบ่งเป็นร้อยส่วน เพราะฉะนั้นค่าของมันก็จะเป็น n ส่วน หนึ่งร้อย ส่วนเดไซน์ เดไซน์ที่สิบเนี่ยมีข้อมูลอยู่ สิบ ส่วนก็จะเป็น n ส่วนด้วย สิบ ค่ะ ต่อมา quartile มีสี่ส่วนก็จะกลายเป็น n ส่วนด้วย สี่ อันนี้คือการเปรียบเทียบค่านะคะ ดูจากแนวเนาะว่ามันตรงกับช่วงไหนของแต่ละค่าของเปอร์เซนไทล์ เดไซน์และ quartile ค่ะ แล้วนักเรียนนะคะลองไปดูในแบบฝึกหัดนะคะว่ามีค่าตรงไหนที่สามารถเปรียบเทียบกันได้บ้าง ดูนะคะ ถ้าจากแผนผันด้านบนก็ดูง่ายๆเลย อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าไงลองทำในแบบฝึกหัดก่อนเนาะว่ามีตรงไหนที่ติดขัดหรือไม่เข้าใจก็สามารถที่จะทักมาถามครูได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถทักข้อความมาหาครูได้เลย วันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย